สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช็อตเด็ดอาเจียงเซียนบอลประจำวันที่7มิถุนายน2566ก่อนจะไปฟังเฮียกันก็มารายงานผล เมื่อวานกันก่อนครับเมื่อวานให้จิ้มไปทางเจ้าบ้านนะครับอิสตันบูลต่อที่ราคาปอก็เอาชนะแท็บซอนไปได้3-1ก็กินกันไปเต็มๆนะครับใครที่ตามช็อตนะครับส่วนวันนี้อาเจียงก็เอาบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างอันคารากูคูนะครับ เปิดบ้านพบกับ อดาน่านะครับ ราคาเปิดมาที่ อันคารากูคูต่อที่ราคาปอนะครับ สถิติที่พบกันนะครับ5นัดหลังสุดนะครับ อันคารากูคูก็ยังไม่เคยชนะเลยนะครับเสมอไป1แพ้ไป4นะครับ วันนี้อาเจียงก็จะให้จิ้มไปทางทีมเยือนนะครับ อดาน่าลองที่ราคาปอนะครับแต่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มรับตัวเทพนะครับแอดไลน์มาได้ที่ @jng688 ด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้อาเจียงก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ